สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของ Leicester City ก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิป เริ่มต้นกันที่ Sky Sport News นะครับสื่อเจ้าดังของอังกฤษรายงานว่าหกสโมสรใหญ่ของอังกฤษเตรียมเข้าพูดคุยกับทาง Premier League ถึงบทลงโทษ หลังจากที่พยายามก่อตั้งยูโรเปียนซูเปอร์ลีก ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอล เชลซี แมนซิตี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ลิเวอร์พูล และก็สเปอร์ เป็น หก ทีมใหญ่นะครับจากแดนเมืองผู้ดีเข้าร่วมซูเปอร์ลีก ร่วมกับ หก สโมสรใหญ่ของยุโรป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยทนต่อแรงต่อต้านอย่างหนักไม่ไหวนะครับทำให้ทั้งหมดต้องถอนตัวออกท่ามกลางการประท้วงจากแฟนบอลที่มีอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะครับแม้ว่าจะมีการยกเลิกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่จาก Premier League ยังไม่จบกับเรื่องนี้โดยมีการเตรียมพูดคุยกับ หก สโมสรถึงบทลงโทษที่จะตามมา รายงานเพิ่มเติมนะครับว่า Big Six อาจจะโดนริบเงินส่วนหนึ่งของรายได้ในฤดูกาลหน้าซึ่งดูเหมือนมีความเป็นไปได้มากกว่าที่จะโดนตัดคะแนน ก็คงจะมีการประท้วงและก็เรื่องราวที่จะยืดยื้อออกไป ซึ่งปัจจุบันนะครับทางบาร์เซโลนาเรอัลมาดริดแล้วก็ยูเวนตุสยังคงมุ่งมั่นกับการสร้างโครงการซูเปอร์ลีกโดยฟลอเรนติโน เปเรสอ้างเมื่อเดือนที่แล้วนะครับว่าสโมสรที่ลงนามและไม่สามารถถอนตัวออกไปได้ หากเชลซีโดนหักคะแนนนะครับจะส่งผลกระทบอย่างมากต่อเลสเตอร์ เลสเตอร์พลาดโอกาสในการคว้าตั๋วในการลุยแชมเปี้ยนลีกในวันสุดท้ายแต่อาจจะมีความหวังอันริบหรี่นะครับสำหรับเลสเตอร์หลังจากที่อารมณ์ที่หลากหลายเนื่องจากพวกเขาเนี่ยล้มเหลวในการจบอันดับท็อปโฟร์แม้จะยิงประตูนำสองครั้งแต่เลสเตอร์นั้นพ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับในบ้าน สี่ต่อสอง ทำให้พลาดโอกาสที่จะแซงเชลซีขึ้นสู่อันดับที่สี่หลังจากที่เชลซีนั้นพ่ายต่อแอสตันวิลล่าแต่ในฤดูกาลนี้นะครับจะเป็นสิ่งที่แฟนบอลจดจำ เนื่องจากสโมสรของพวกเขาเนี่ยสามารถคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพสมัยแรกด้วยการเอาชนะเชลซี หนึ่งศูนย์ ที่สนามเวมบลีย์ แต่ตอนนี้นะครับก็มีความหวังอันริบหรี่นะครับว่าฤดูกาลนี้เนี่ยจะดียิ่งขึ้นสำหรับเลสเตอร์ มีรายงานนะครับเพิ่มเติมเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าเชลซีนั้นอาจจะถูกหักคะแนนหลังก่อเหตุทะเลาะวิวาทช่วงท้ายเกมระหว่างผู้เล่นของเลสเตอร์และก็เชลซีในเกมของ Premier League เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาจังหวะชุลมุนดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเมื่อเปเรรานั้นนะครับเข้าหนักใส่ชินเวลจากนั้นเนี่ยเปเรราและก็รูดิเกอร์ก็โต้เถียงกันแล้วก็ผลักกันทำให้ผู้เล่นทั้งสองทีมนะครับพุ่งเข้าหากันนะครับแล้วก็ร่วมก่อเหตุทะเลาะวิวาทในครั้งนี้แต่ท้ายสุดแล้วนะครับทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็สงบสติอารมณ์แยกย้ายกันออกไป ซึ่งเชลซีนะครับอาจจะรับบทลงโทษที่รุนแรงกว่านี้สำหรับการกระทำผิดซ้ำ มีการอ้างว่าสิงห์บลูนั้นได้รับการเตือนเมื่อปี สองพันสิบหก ว่าพวกเขาเนี่ยอาจจะถูกหักคะแนนและก็ถูกเรียกเก็บเงินเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สองนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา หาก เอฟ เอ ตัดสินใจนะครับลงโทษอย่างหนักสำหรับทีมของโทมัสทูเคิล อาจจะต้องหักคะแนนถึง สิบสอง คะแนนด้วยกัน อย่างไรก็ตามตัวอย่างเช่นก่อนหน้านี้นะครับที่ได้เห็นซึ่งย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบถึงเก้าสิบเอ็ด ทั้งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อาร์เซนอลถูกหักคะแนนเนื่องจากทำให้เกมเนี่ยเสียชื่อเสียงหลังจากการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดนหักไปหนึ่งคะแนน ในขณะที่อาร์เซนอลโดนหักไปสองคะแนน หาก เอฟ เอ ตัดสินใจนะครับและก็ดำเนินการและก็หักสองคะแนน จากผลรวมคะแนนของเชลซีจะทำให้เลสเตอร์นั้นขึ้นมาอยู่เหนือสิงห์บลูแล้วก็ขึ้นมาสู่อันดับที่สี่ ซึ่งหมายความว่าเลสเตอร์นั้นอาจจะได้ไปเล่นฟุตบอลแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าทันที อย่างไรก็ตามนะครับหากมีการลงโทษหักคะแนนเพียงแต้มเดียวสิงห์บลูนั้นจะยังคงอยู่อันดับที่สี่ จากผลต่างประตู ซึ่งทีมของโทมัสทูเคิลนะครับมีผลต่างประตูบวกยี่สิบสองคะแนนเมื่อเปรียบเทียบกับเลสเตอร์ที่มีผลต่างประตูเพียงสิบแปดคะแนน โดยทาง เอฟ เอ เนี่ยให้เวลาทั้งเลสเตอร์และเชลซีจนถึงวันอังคาร ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อเรียกเก็บเงินค่าธรรมเนียม แล้วก็ผ่านมาแล้วทั้งหมดสามวันนะครับแต่ยังไม่มีการเปิดเผยแล้วก็รายงานจากข่าวสำนักใดๆดังนั้นเราต้องมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท้ายสุดแล้วเนี่ยการลงโทษจะมีการหักคะแนนเชลซีจะเป็นจริงหรือไม่ ส่วนด้านเบรนแดน โรเจอร์นะครับยืนยันว่าเขาภูมิใจกับความอึกทึกคึกโครมของเชลซี นับตั้งแต่ที่ทั้งสองสโมสรเนี่ยถูก เอฟ เอ เรียกเก็บเงินจากความล้มเหลวในการควบคุมผู้เล่นของพวกเขา หลังจากช่วงทดเวลาบาดเจ็บซึ่งเกี่ยวกับสตาฟโค้ชด้วยนะครับ เบรนแดน โรเจอร์กล่าวว่าในแง่ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับ เอฟ เอ ในเกมใดๆที่คุณต้องใจเย็นและก็ควบคุมอารมณ์แต่สถานการณ์นั้นนะครับผู้เล่นทั้งสองทีมก็หลุดจากการเล่นเกมรับที่เหนียวแน่นและก็เป็นเกมที่ยากลำบากภายในเวลาไม่กี่วันผมภูมิใจในทีมของผมนะครับดังนั้นผมจึงภูมิใจในทีมที่เรายืนหยัดต่อสู้แล้วก็แสดงเห็นถึงความคิดนั้นเพราะนั่นเนี่ยคือสิ่งที่เป็นทีมชั้นนำเราเป็นหนึ่งเดียวกันและก็อยู่ด้วยกัน เราเห็นเพื่อนร่วมทีมนะครับถูกผลักแล้วก็ผู้เล่นก็ลุกขึ้นยืนแน่นอนว่ามันไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการเห็น แต่ผมต้องการให้ผู้เล่นของผมเนี่ยเกาะติดกันในสนามและเราก็ทำเช่นนั้นแม้ว่าท้ายสุดแล้วนะครับเลสเตอร์เนี่ยจะจบอันดับที่ห้าเป็นปีที่สองติดต่อกันโรเจอร์ยืนยันว่าทีมของพวกเขาเนี่ยยังคงมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยม หลังจากที่พวกเขาชูถ้วยเอฟเอคัพเป็นครั้งแรกเขากล่าวเสริมว่าถ้ามันไม่เกิดขึ้นกับเราเราทุกคนจะกลับมาในช่วงซัมเมอร์และก็มีแรงจูงใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งแรงจูงใจที่ดียิ่งขึ้นนะครับจะทำให้ทีมพัฒนาต่อไปในฤดูกาลหน้า เลสเตอร์ City จะติดอาร์มสีน้ำเงินลงเล่นในศึกเอฟเอครับ เลสเตอร์ ซิตี้นะครับจะติดอาร์มสีน้ำเงินลงเล่นศึกเอฟเอครับฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ในฐานะแชมป์เก่า เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับมีความเคลื่อนไหวของเลสเตอร์ ซิตี้หลังผงาดคว้าแชมป์ฟุตบอลเอฟเอครับฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ด้วยการเอาชนะเชลซีในนัดชิงชนะเลิศไป หนึ่งต่อศูนย์ ทั้งนี้จากความสำเร็จดังกล่าวส่งผลต่อทัพเลสเตอร์จะป้องกันแชมป์ เอฟเอครับในฤดูกาลหน้าด้วยอาร์มสีน้ำเงินที่ต้นแขนขวาโดยเลสเตอร์นั้นจะเป็นทีมเดียวที่ติดอาร์มแชมป์ เอฟเอครับสีน้ำเงินที่ต้นแขนขวาบนชุดแข่งขัน สำหรับอาร์มสีน้ำเงินเป็นสัญลักษณ์ถึงการลงเล่นในฐานะแชมป์ เอฟเอครับ สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ส่วนหมายเลขหนึ่งนะครับหมายถึงแชมป์สมัยแรกของทีม ในขณะที่ทีมอื่นๆนะครับจะลงแข่งขันด้วยอาร์มสีแดงเหมือนในฤดูกาลนี้ ต่อมาสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้นะครับร่วมมือกับสภาเทศบาลเมืองเลสเตอร์และก็ผู้ผลิตอาหารแซมเบิร์ตบราเธอร์สสนับสนุนอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนท้องถิ่นในช่วงปิดเทอม ทั้งสามหน่วยงานได้ร่วมการจัดตั้งวัตถุดิบในการประกอบอาหารที่จำเป็นสำหรับครอบครัวของนักเรียนในการทำอาหารกลางวันที่บ้านพร้อมกับแนะนำขั้นตอนง่ายๆในการทำอาหารเมื่อฤดูกาลการแข่งขันบอลสิ้นสุดลงไปเลสเตอร์ซิตี้จะจัดสรรงบประมาณส่วนหนึ่งเพื่อเตรียมเอาไว้สำหรับเป็นของขวัญสำหรับแฟนบอลซึ่งสโมสรถือปฏิบัติตั้งแต่สมัยอดีตประธานคุณวิชัยศรีวัฒนประภาแล้วก็ยังคงสานต่อมาจนถึงปัจจุบัน คุณซูซานวีแลนะครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารสโมสรฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้กล่าวว่าการแจกจ่ายไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มหรือภายในวันคริสต์มาสนะครับหรือว่าคัพเค้กในวันคล้ายวันเกิดของคุณวิชัยถือว่าเป็นส่วนสำคัญของปรัชญาของพวกเรามาโดยตลอดซึ่งเป็นการตอบแทนและขอบคุณแฟนบอลของพวกเราโอกาสของเราในการตอบแทนแฟนบอลนะครับในช่วงปีที่แล้วเนี่ยเป็นระยะเวลาที่ยากลำบากอย่างยิ่งสำหรับผู้คนจำนวนมากๆที่อยู่ในเมืองและก็ชุมชนของเราโครงการแจกอาหารในช่วงปิดเทอมนะครับช่วยให้เราเนี่ยมีการแบ่งปันงบประมาณในการใช้นะครับในนามของสโมสรและก็แฟนบอลให้กับผู้ที่ด้อยโอกาสในเมืองได้อย่างเหมาะสม เรามีความตั้งใจที่ทำงานร่วมกับสภาเทศบาลเมืองเลสเตอร์เพื่อปรับปรุงโครงการดังกล่าวในอนาคต โดยใช้วิสัยทัศน์และก็ความเชี่ยวชาญของสโมสรเพื่อให้แน่ใจว่าทุกคนในเมืองเลสเตอร์สามารถเข้าถึงอาหารที่ราบเรียบและก็ดีต่อสุขภาพ นักเตะเลสเตอร์ซิตี้นะครับนำโดย Jonny Evans Ricardo Pereira Ayoze Perez มาร์ค อัมเมตันและก็ลุคโทมัสร่วมสนับสนุนโครงการนี้โดยจะสวมชุดพ่อครัวในการทำเมนูง่ายๆที่สนามฝึกซ้อม คลิปวิดีโอที่เหล่านักเตะทำนะครับโดยเมนูอาหารนะครับจะเป็นเมนูง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพิซซ่านะครับหรือว่าเป็นผักรวมเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆในการหัดทำอาหารแล้วก็จะนำคลิปมาโพสต์ที่เว็บไซต์ของสโมสรต่อไป นอกจากนี้แล้วเนี่ยฟิลเบิร์ตมาคอสประจำสโมสรยังเดินไปที่โรงเรียน Taylor Rose Primary School นะครับที่เมืองเลสเตอร์เพื่อทำอาหารให้กับเหล่านักเรียนตัวน้อยแล้วก็ร่วมแจกวัตถุดิบอาหารกับเจ้าหน้าที่สโมสรและก็ ambassador จากแซมเบิร์ตบราทอสอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของ Leicester City นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ